สวัสดีค่ะ JK โนพามาชมที่ดินสวนทุเรียน พร้อมบ้านหนึ่งหลัง และมีโรงเรือนพักอีกหนึ่งหลังนะคะ พื้นที่อยู่ในเขตของชุมชนค่ะมีเพื่อนบ้าน หน้าแปลงติดถนนคอนกรีตกว้างๆนะคะ ประมาณ 80 เมตร ความลึกประมาณ 60 เมตรนะคะ เนื้อที่แปลงนี้ 2 ไร่ 3 งาน 67 ตารางวาค่ะ ราคาเหมายกแปลง 3,650,000 บาท เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดพร้อมโอนเลยนะคะ อยู่ที่ตำบลชากโดน อำเภอแกลง จังหวัดระยองค่ะ หน้าแปลงติดถนนคอนกรีตนะคะ ทำเลดีอยู่ใกล้ถนนสุขุมวิท 3 กิโลเมตร อยู่ใกล้ทะเลแหลมแม่พิมพ์ 8 กิโลเมตร บนพื้นที่มีต้นทุเรียน มังคุดเต็มพื้นที่เลยนะคะ มีไฟฟ้า มีประปา พร้อมอยู่อาศัยค่ะ ล้อมรั้วแนวเขตไว้ชัดเจนนะคะ ทั้งนี้ยังมีบ่อน้ำน้อยๆสำหรับใช้พื้นที่เพื่อใช้น้ำนะคะ น้ำดีมากๆเลยค่ะทุกท่าน สามารถนำน้ำมาใช้สอยในพื้นที่สวนของเราได้สบายๆเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจติดต่อผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะ หรือจะแอดไลน์ไปตาม ID ไลน์ที่ใส่ไว้ใต้คลิปได้เช่นกันนะคะสำหรับวันนี้ JK โนลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ